สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานมากับเจ๊ครับ มาลุยนาป้าแช่มครับ มาลุยนาป้าแช่มครับ เขาบอกที่นี่ปลากินหญ้าครับปลาเคี่ยวมากเลย ไม่ค่อยมีคนได้ตัวครับน้าในกลุ่มบอกมาหลายคนแล้วครับ ผมมันแบบว่า สายแบบว่า ที่ไหนกินหญ้านี่ขอให้บอกครับ ชอบไปครับ ท้าทายดีครับ ตรงนู้นกินหญ้าตรงนู้นปลาเคี่ยว บอกเลยครับ ผมชอบไปแบบนี้ครับ มันท้าทายครับ มันแบบ ปลาตรงนี้เข้าดี คนเยอะด้วยครับ ไม่ชอบความวุ่นวายเท่าไหร่ครับ อย่างคลอง 12 ที่ไปเมื่อวานเนี่ยครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 นะครับธันวา67 ครับ เมื่อวานผมก็ไปคลอง 12 มาโห คนแน่นเลยครับ เลยหนีมาวิเวกอยู่ที่นาประแช่มครับ ครับ เจ๊ เจ๊
ไม่เจอไม่เจอ
เจ๊ เอ๊ะทักทายหน่อย
ไม่ทักแล้ว
เอาไม่ทักอะครับ ฮะ เจ๊ไม่ทักอะครับ
ไม่ทักหรอก
ทำไมล่ะครับ
ถูกบังคับมา
<laughs> โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมผสมเหยื่อครับวันนี้เอาคันเบ็ดมา3คันครับ ลง3คันเหมือนเดิมครับไม่ต้องเยอะแยะมากมายครับปลากินมันก็กินนะครับแค่มีตัวปลามี action นิดหน่อยก็ สบายนะครับรับชมได้ครับโอเคครับติดตามต่อครับ นาป้าแช่มปลาตัวแรกครับ
หมุนติ้วติ้วเลยนะมึง
ครับผม เปิดหัวด้วยตะเพียนหางแดงครับ ปลารับแขกทุกที่ครับไปไหนต้องเจอ กับหมายธรรมชาตินะครับโอเคครับ ลุ้นต่อครับดูผักตบครับ ดูผักตบครับผักตบ
เต็มเลย
<laughs> ดูผักตบ
มาเป็นกระชังเลยผักตบ
ดูผักตบครับ
อยู่ไหม
โอ้ยปลาเสือ
โอ้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาเสือลงไปกินเฉยครับ
ที่ข้างหลัง
ครับ
มาตรงนี้
ปลาเสือลงกินเฉยเลยครับ
ได้
โอ้กินเม็ดโฟมด้วย
ปลานี่กินได้ไหม
กินได้เลยเขาไม่กินกันหรอก
ปลานี่เขาเอาไว้โชว์ในบ่อใน
อืม
ตัวไหนไม่กินฝั่งนี้กินหมด
อยู่ใกล้เขาดิ
รับจบทุกงาน
ครับปลาเสือครับ
ตุกตุกตุก ไม่ใช่ใบพัดหางเรือแล้ว โอ้โหโดนอะไร โดนหญ้าผักตบเลย อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม โว้
หางแดงครับ หางแดงรับแขกแล้วครับ
ปลาแม่น้ำมีแต่ตัวเท่านี้นะ
ครับโอ้โห หางแดงรับแขกครับมาแน่นๆเลย โอ้ตะโกงตะโกกหายหมดนะครับ
บรรยากาศตกปลาแม่น้ำ มีทั้งผักตบ มีทั้งเรือขนสินค้า ผักตบก็ลอยมาแล้ว ดูผักตบ
พังครับสวยๆครับ
ผักตบก็มาไม่หยุดเลยผักตบ ถ่ายแล้วนั่นน่ะ
ลุกลุกมันลุกลุก นี่พี่ เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันเลย โอ้โหนี่ครับ ลมปิวครับ โอ้ยใหญ่ หัวจะกดจ้องครับหลุดเฉยเลยครับ เสียดาย ดูอยู่ตัวแค่นี้ครับ โอ้โห ตัวมีไซส์หลุดครับ แน่นอนเลยครับ
ประสักเยอะแยะเถอะเนาะ แล้วก็โน่นนี่นั่น น้ำก็ท่วม ถึงข้อตีนข้อเท้าแล้ว ไม่มีที่จะอยู่แล้ว ผักตบก็มาปลาก็กินไม่รู้จะเอาอะไร
เป็นปลาครับ
ปลากระบอก
ปลากระบอกครับ ปลาอะไรครับ
ปลากระบอก
ปลากระบอกครับ
เขาได้มาแล้วตัวหนึ่งอันนี้คือ นั่งหวยกันอยู่เป็น
ดูผักตบมาอีกแล้ว ผักตบมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ต้องตกหรอกปลา เก็บผักตบไปกินซะ ผักตบมาทั้งวันเลยค่ะ ไม่ไหวแล้ว เคลียร์แต่ผักตบปลาไม่ได้ตกเลย ลมก็แรง น้ำก็ซัด ผักตบมาซะเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้โหครับอยู่ โอ้โหดึงโคตรแรงเลย ดึงอย่างไรตะโกก
ดึงแล้วโอ้โหหัวก็มันเลย
ดึงอย่างตะโกกเลย
มันตกกันเยอะกันเกินไปแล้วแบบมีปลาน้อยๆคนกินเลย
ผักตบก็มาทั้งวันเลยผักตบ
โอ้ดูนี่ เอาไปปิ้ง
ตัวเดียวกันมาหรือเปล่า
ปลาเนื้ออ่อน
มาถ่ายเลย
ไปไม่ได้หรอกน้ำท่วม
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ผักตบก็มาทั้งวันไม่ได้ต้องตกหรอกปลานะ น้ำก็ท่วมไม่มีที่จะอยู่ ท่วมหมดเลย
มาซ้อนกันแล้วก็ มาถอยหลังกลับมาตรงนี้ได้ มาเป็นแถวเลยเพราะรถจะเข้าได้สองแถว เนี่ย ถ้าเขาเข้ามาแล้วนะ
ผักตบทั้งวันเลย
กลับยัง
กลับแล้ว
ทำไมรีบกลับอ่ะ ฮะ ทำไมรีบกลับอ่ะ ทำไมรีบกลับ ฮะ เอา ไม่ตอบเฉย โอ้ ใจ ลมไม่จอยครับวันนี้ โอ้กลับบ้านสิครับรออะไรโอ้เซ็งเลยครับกว่าจะได้ตกผักตบก็มา เบ็ดลงน้ำ2 นาทีผักตบมาอีกโอ้ น้ำก็ท่วม เจ๊บอกไม่มีที่อยู่ครับ ฮะ มาอีกไหม ทำไมอ่ะ ไม่มาแล้ว โอ้กลับไหม จ้ะ โอเคครับกลับแล้วครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะไปไหนครับ กินดีนะครับปลานาแม่น้ำนาตรงมานาประแช่มเนี่ย โอเคครับ